สำหรับชาวราศีเมษนะครับแหมเดือนพฤศจิกายนนี้มีอะไรให้ระวังกันบ้างนะครับคนเราเกิดมาก็มีปัญหาก็แก้กันไปนะเรื่องแรกเขาพูดถึงอะไรเขาบอกว่าความไม่ชัดเจนนะดังนั้นชาวราศีเมษจะคิดจะทำอะไรนะครับนะต้องพึงชัดเจนเอาไว้เป็นดีที่สุดนะครับยังไงคือความชัดเจนของชาวราศีเมษนะเขาบอกว่าจะทำอะไรทำให้มันสุดทำอะไรทำให้มันจบนะทำอะไรทำให้มันเสร็จนะครับนะนี่คือความชัดเจนนะอย่าอะไรครึ่งครึ่งกลางๆนะครับถัดมาเขาพูดถึงอะไรเขาพูดถึงคนใกล้ตัวเนี่ยนะอาจจะไม่เข้าใจคุณนะหรือว่าพูดจากันแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยถูกหูกันสักเท่าไหร่นะครับอันนี้มันขึ้นอยู่ว่ามันเป็นเรื่องการเปิดใจของคนนะใกล้ตัวนะหรือคุณเองอาจจะต้องอธิบายนะให้คนใกล้ตัวเข้าใจนะครับในตัวคุณนะอันนี้คือสำคัญมากสำหรับชาวราศีเมษนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็พูดถึงอะไรก็พูดถึงบรรยากาศที่ว่าแหม อยู่ดีๆแล้วก็นึกถึงอดีตนะอยู่ดีๆแล้วก็คิดถึงไอ้เรื่องที่ว่ามันเศร้ามันแซดนะคิดถึงปัญหาต่างๆนานานะครับนะดังนั้นจะคิดจะทำอะไรนะครับก็พึงให้มีสตินะชีวิตจะได้ปัญหาน้อยๆหน่อยนะครับประมาณนี้สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ